สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เขามีที่ดิน อยากที่จะมาลงทุนกับเราด้วย ต้องทำสัญญาอะไร พอดีประเด็นนี้ทีมงานเราสอบถามมาก็เลยไลฟ์สั้นๆเช้านี้แล้วกันนะครับนะ นะครับ เราไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดิน อยากที่จะทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิม ให้เขาอนุญาตให้เราพัฒนาบนที่ดินได้ก่อน หรือว่าเขามีที่ดินนั่นเองอ่าหรือว่าสเต็ปของทีมงานเรา ญาติพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราเฮียเจ๊ที่รู้จักนับถือ เขามีที่ดินอยากที่จะมาร่วม โปรเจกต์กับเราจะต้องทำสัญญาอะไร สวัสดีครับคุณอรัญญา คุณลจิลพรนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเขามีที่ดินจะมาร่วมโปรเจกต์กับเรา ต้องทำสัญญา ร่วมทุน มือใหม่เราพลาดมหาศาลคือ เราไปทำสัญญาจะซื้อจะขาย ถ้าเราทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมหรือว่าเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย ทั่วไป เขา ก็คือ อ่าระหว่างบุคคลเขาเรียกว่า เรากับเจ้าของที่ มีสัญญาต่างตอบแทน ทั้งสองฝ่ายเป็นทั้ง เจ้าหนี้และลูกหนี้อันนี้คือตามกฎหมายนะ คือต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ที่จะต้อง รับผิดชอบส่งมอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอเคไหมหรือว่าถ้าว่ากันในมุมอีกในมุมหนึ่งคือ เราก็เท่ากับเป็นลูกหนี้ของเจ้าของที่ <laughs> นะฮะเจ้าของที่ก็เท่ากับเป็นลูกหนี้ของเราด้วย โดยเขามีหน้าที่ส่งมอบที่ดินส่วนเรามีหน้าที่ชำระค่าที่ดิน ในมุมมองนี้นะ โอเคนะ แต่ถ้าเป็นสัญญาร่วมทุน ถ้าเป็นสัญญาร่วมทุน ทั้งสองฝ่ายไม่ได้เป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกัน เป็นคนที่เห็นโอกาสเห็นความเป็นไปได้ นะครับเห็นแนวโน้มที่จะเติบโตไปด้วยกันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าถึงเมื่อร่วมโปรเจกต์ด้วยกันรับความเสี่ยงด้วยกันในระดับหนึ่ง รับความเสี่ยงด้วยกันในระดับหนึ่ง โอเคไหม ดังนั้นสำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ กรณีที่เขามีที่ดินไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ที่เราไปเจรจาเราไปเจอเขา พอดีเลยมีความฝันมีเป้าหมายอยากที่จะสร้างบ้านขายเหมือนกันอย่างนั้นเรามาร่วมโปรเจกต์กันเขามีที่ดินหรือว่าเพื่อนเราญาติพี่น้องเราทีมงานเรา อยากที่มาร่วมโปรเจกต์กับเราเขามีที่ดิน ไม่ใช่สัญญาจะซื้อจะขาย โอเคไหมครับมันคือสัญญาร่วมทุนต่างหาก ห้ามหลงประเด็นนะ บางคนทำสัญญาจะซื้อจะขายสัญญาร่วมทุนสัญญาขายฝากสัญญาค้ำประกันโอ้โหเยอะแยะมากมายไปมา เราเป็นลูกหนี้แบบล้วนๆแบบเต็มๆเลยทุกมุมเวลาผิดพลาดผิดหวังหรือว่ามีปัญหาอะไรโดนเต็มๆเพราะเพียงแค่อยากที่จะเริ่ม ไม่เอา กรณีร่วมทุนต้องเป็นสัญญาร่วมทุน สัญญาร่วมทุนเรามีนะครับ มีทีมงานมีนักกฎหมายร่างให้อย่างถูกต้องไม่ใช่สัญญาจะซื้อจะขายกรณีสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมก็เป็นอีกสัญญาหนึ่ง ห้ามหลงประเด็นนะไม่ใช่ว่าทำสัญญาจะซื้อจะขายแบบมีเงื่อนไขแบ่งแยกในนามเดิมแต่เขามาขอแบ่งกำไรจากเราด้วย ได้ค่าที่ ไม่เพียงพอได้กำไรจากค่าที่เลยนะ เชื่อได้เลยครับว่าค่าที่เขาขายยังไงเขาได้กำไรอยู่แล้ว ส่วนประเด็นนะพี่แทบจะไม่ได้กำไรเลยเลยลุงไม่ได้อะไรเลยขายแบบขาดทุนหรือว่าขายแบบเท่ากับทุนเดิมที่ซื้อมาเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วบอกกันเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับทำสัญญาจะซื้อจะขาย แถมไปแบ่งกำไรให้เขาอีกเขาบวกกำไรจากค่าที่อีก พอถึงเวลาอาจจะเจอ หัวหน้าคนใหม่เจ้านายคนใหม่นะครับน้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ไปกินอาหารร้านไหนดีตอนเช้าๆอย่างเงี้ย
ร้านพลอย
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินร้านพลอยนะครับตอนเช้าๆน้องเบสสวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานเรามาในสีสดใสเมื่อวานนี้สองหนุ่มใส่เสื้อสีเข้มไปหน่อยพอถ่ายรูปมาแล้วมันไม่สว่าง แล้วก็เลยต้องจัดสีเข้มๆสักหน่อยดีไหม โอเคนะครับวันนี้เรามีนัดหมายกับลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ
You wrong.
เข้าใจนะท่านเจ้าของโครงการต้องสื่อสารพูดคุยกับเจ้าของที่ให้ดี อ่าลุงครับป้าครับเฮียครับเจ๊ครับเฮ้ยเพื่อนๆอ่าพี่น้องทีมงานเรามันเป็นสัญญาร่วมทุนนะครับไม่ใช่สัญญาจะซื้อจะขาย วินวิน โอเคนะการที่เราอยากที่เริ่มโปรเจกต์ มีเป้าหมายที่จะเซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียเปรียบหรือว่ายอมเขาไปทุกเรื่องไม่ใช่นะครับคนละประเด็นนะ เราคือคนที่เขาเราคือคนที่ทำให้เขามีโอกาสได้ขายที่ เขามีที่ดินสัญญาที่เราจะทำคือสัญญาร่วมทุนถ้าเขาอยากที่จะร่วมโปรเจกต์กับเราไม่ใช่สัญญาจะซื้อจะขายฝากให้กับทีมงานเราทุกทุกคนด้วยนะครับผมเช้าเช้านี้เดี๋ยวขอตัวเดินทางผ่านน้องบอสน้องเบสไปทานอาหารเช้าๆก่อนนะครับเปลี่ยนมุมมองบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอย่ากินแต่มุมมองเดิมๆที่เก่าๆมันจะจำเจจนเกินไปเพราะชีวิตของเราสมควรที่จะใช้มันโอเคนะขอบคุณมากนะครับคุณรัญญาก่อสร้างแล้วเย้ขอแสดงความยินดีด้วยสวัสดีพี่เน็ตนะครับ คุณบุญบุญช่วยหรือเปล่าครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่จิรพงศ์พี่ต้อมทีมงานเราทุกทุกคนแล้วเจอกันนะครับมีความสุขมากๆในวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย